สมัยก่อนใส่ทองไม่ใช่น้อยๆนะทองนี่เต็มคอเลดเลิดนี่เต็มโทษตัวเองไม่โทษใครเลยรุ่นนี้ตีสามตื่นอ่ะคิดดูดิเหนื่อยไหมล่ะวิ่งเช้าวิ่งค่ำแล้วมาช่วยเมียทำกับข้าวอีกไม่ได้ถ้าเราท้อปั๊บเดี๋ยวเมียท้อเลยเราต้องเป็นผู้นำที่ดีอย่าไปท้อตื่นมายิ้มเลยยิ้มไว้อาบน้ำเห็นกระจกยิ้มเลยยิ้มยิ้มไว้วันนี้กูรอดวันนี้กูรอดวันข้างหน้ายังไงไม่รู้แต่วันนี้กูรอด สวัสดีครับผมเฮียหมูบางรักซอยเก้าครับ
สวัสดีครับคุณลุง
ใครเป็นพี่พ่อมึงอะมึงจะกินอะไรมึงจะกินส้วมเหรอ ไอ้ลุย มึงนึกว่ากูไม่เห็นหรือไง เป็นเด็กอยู่บ้านก็มาเล่นลิเก แล้วก็มาเล่นตลกแต่กล้วยเชิญยิ้มก็ไปตั้งทีมตลกก็เลยไปกับนักกล้วยก็ไปเล่นซิทคอมบางรักซอยเก้าสร้างชื่อให้สิบสามปีน่ารวยไหมสิบสามปีอะรวยนะไม่รวยหมดไม่เหลือ สมัยก่อนใส่ทองไม่ใช่น้อยๆนะทองนี่เต็มคอเลดเลิดนี่เต็มโหตลก วันหนึ่งเล่นข้างนอกสี่ที่มาเล่นข้างในอีกเจ็ดที่คิดดูที่เงินเท่าไหร่กำเป็นปึก ซิทคอมเดือนหนึ่งก็สี่ตอนสี่ตอนเนี่ยมันก็ได้แน่ๆแล้วหามาได้ไปแล้วก็เล่นไปอะไรไปสภาพไม่รู้จัก เก็บไม่รู้จักจ่ายวันนี้โอ้โหกว่าจะได้ตังค์ร้อยหนึ่งโทษตัวเองไม่โทษใครเลย พอเรา ไม่ได้กักตุนไว้พออายุเยอะปั๊บเนี่ยมันมันไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็ขายกับข้าวเมียขายกับข้าวถนนสามวาตะวันตกขายเช้าสักเก้าโมงสิบโมงก็กลับเข้าบ้านแล้วก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยเป็นตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนประคองตัวเองให้รอดไอ้เรื่องหนี้สินก็อีกเรื่องนึงแล้วก็หักเป็นอย่างๆไป หักหักอย่าไปปล้นไปจี้อย่าไปอะไรบางคนพอเศรษฐกิจไม่ดีทะเลาะกับเมียเลิกกับเมียอะไรไม่เอาไม่เอาอย่าไปทำอย่างนั้นอยู่ด้วยกันมายังไงต้องไปด้วยกันนี่พวกพวกกันเนี่ยหลายคนเลยเอาแล้วนึกอะไรไม่ออกขายยาบอกมึงยา มันก็ไม่ฟังเรียบร้อยพวกรั่วเป็นไงอะหนักกว่าเก่าอีกแทนที่จะอยู่กับลูกกับเมียติดยาว รุ่นนี้ตีสามตื่นอ่ะคิดดูดิเหนื่อยไหมล่ะวิ่งเช้าวิ่งค่ำวิ่งซื้อกับข้าวแล้วมาช่วยเมียทำกับข้าวอีกกว่าจะไปขายกว่าจะเก็บตื่นมายิ้มเลยยิ้มไว้อาบน้ำเห็นกระจกยิ้มเลยยิ้มยิ้มไว้วันนี้กูรอดวันนี้กูรอดวันข้างหน้ายังไงไม่รู้แต่วันนี้กูรอดไม่ได้ถ้าเราท้อปั๊บเดี๋ยวเมียท้อเลยเราต้องเป็นผู้นำที่ดีอย่าไปท้อต้องไปให้พ้นไม่พ้นไม่ได้ ลูกเต้ายังต้องเรียนอยู่อะไรอยู่คนอื่นเขายิ่งกว่าเราเยอะเขาเดินกันริมถนนเขานอนกันข้างถนนทำไมเขาอยู่ได้เรายังมีบ้านรถยังมีหาทางดิ้นเอาไม่ได้ทางนี้กูเอาทางนู้นไม่ได้ทางนู้นกูเอาทางนี้จะทำอะไรดีก็ไปกันเรื่อยๆสักวันหนึ่งเดี๋ยวฟ้ามันก็สว่าง